สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาทำการอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
Devil May Cry.
ก่อนที่จะเริ่ม การดูอัปเดตกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปกดตู้กาชาของ Vergil Alpha และ Omega กันก่อนนะครับ ตอนนี้ Vergil ผมเนี่ยอยู่ที่ rank 3S นะครับ แล้วก็ รอบการันตี ไม่ใช่รอบการันตีขออภัย รอบของจำนวน roll เนี่ยผมอยู่ที่ 42 roll นะครับ ก็ ผมมีทรัพยากรในการกดได้จนถึง 20 แล้วรอบนี้เป็นรอบที่มีโอกาสหลุด rate 50% นะครับ มาดูกันว่าก่อนที่เราจะมา พูดถึงอัปเดต ผมจะดันโอเมก้าให้ขึ้น 3S บวกได้ไหมนะครับไปดูกัน เรียบร้อยนะครับ หลุด rate นะครับกำปั้นไถ่บาปนะครับ ก็ยังดีครับที่หลุดเป็นกำปั้นไถ่บาปเพราะว่ากำปั้นไถ่บาปผมยังไม่ได้ปลุกพลัง full 170% นะครับ ถ้าเกิดเป็นเต้ชาวล็อกเนี่ยคือล้นแล้วล้นอีกนะครับ มาครับเรามาดู รายละเอียดของวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็เริ่มกันที่ตู้กาชานะครับ สำหรับตู้กาชานะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีตัวสายกายภาพนะครับ ด้วยกันทั้งหมด2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเวอร์จิลนักสืบตำนานนะครับ แล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็นเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินั่นเองนะครับ สำหรับทั้ง2ตัวนี้นะครับ ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้อวยนะครับ ไม่ได้อวยตัวละคร2ตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ ดองเพชร ดองตั๋วม่วง แล้วก็ดองตั๋วแดงเนี่ยไว้กด ดันเต้ดาบปีศาจดีกว่านะครับตอนนี้ในทางสายกายภาพเนี่ยดันเต้ดาบปีศาจเนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ เอาไปลงหอกายภาพเนี่ยก็เล่นง่ายกว่า นักสืบตำนานแล้วนะครับ ผมเนี่ย ลองเล่นนักสืบตำนาน 170% นะครับ ก็ ยังสู้ damage ของ ดันเต้ดาบปีศาจเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเล่นสายกายภาพแล้วไม่ได้อวยตัวละคร บัวจิวผู้ข้ามมิติกับนักสืบตำนานเนี่ยผมแนะนำให้ไปดันเต้ดาบปีศาจเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในตู้ของอาวุธกันนะครับตู้อาวุธเนี่ยเดี๋ยวไทม์ไลน์ถัดไปนะครับที่จะมาแทน โอเมก้านะครับเนี่ยโอเมก้ากับนักฆ่ามายานะครับ ก็จะเป็นขออภัยฮะกดผิด ก็จะเป็นทิสนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ดันเต้เจ้าชายนะครับอีก1ตัวนะครับก็เป็นธาตุไฟกับ กายภาพสายฟ้านะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้อวย2ตัวนี้ก็เก็บทรัพยากรแล้วไปกดตัวอื่นได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ damage ธาตุไฟ ก็ต้องเป็น ดันเต้เจ้าชายนะครับ ส่วนผมเนี่ยตอนแรกกะว่าจะกดทิสนะครับก็เปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับก็คือไปกดเต้กระบองไฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมากดทิสนะครับตอนนี้ผมอยากได้เต้กระบองไฟมากกว่า หลังจากที่ผมเอา โอเมก้าการันตีก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากจะดันให้ขึ้นเป็น 3S บวกนะครับจะเอา passive เพิ่มอัตราคีกับคี damage 75% นะครับอยากได้มากเลยอันนี้นะฮะก็เลยดันยอมดันโอเมก้าก่อนนะครับ สำหรับตู้กาชาก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันที่กิจกรรมนะครับอันแรกเรามาดูกิจกรรมทอยลูกเต๋าก่อนนะครับ สำหรับกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับเหมือนเดิมก็จะมีภารกิจของกิจกรรมนะครับ เพื่อที่จะรับลูกเต๋า จะมีลูกเต๋าแบบทอยปกติแล้วก็ลูกเต๋าที่สามารถเลือกหน้าได้นะครับอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นการ login รายวันนะครับก็ login ด้วยกันทั้งหมด7วันนะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตู้กาชานะครับตู้ไหนก็ได้ใช้ตั๋วฟ้ากดตู้ก็นับเหมือนกันนะครับสำหรับ ภารกิจของการเปิดตู้กาชาเนี่ยสูงสุดมันอยู่ที่200นะครับ200โลนะครับ อันถัดมาก็คือการใช้ stamina ก็คือการใช้พิซซ่านั่นเองนะครับ แล้วก็ ก่อสร้างทีมล่าปีศาจก็คือ บริจาคกิลนะครับ แล้วก็แดนปีศาจสถิตก็จะเป็น หัวข้อในการฟาร์มการ์ดเวทนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือฆ่าปีศาจนะครับสูงสุดอยู่ที่300ตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจของ เกมทอยลูกเต๋านะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของคะแนนนะครับเมื่อเราเดินลูกเต๋าแล้วเราได้คะแนนนะครับเรามาดูกันที่คะแนน150เหมือนเดิม คะแนน150นะครับจะเป็นกล่องเลือก skin นะครับ ด้วยจะมีด้วยกันทั้งหมด3ตัวตัวแรกนะครับจะเป็นดันเต้ชาวร็อกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบก็แลกได้นะครับ ตัวที่2จะเป็น ชุด limited ของดันเต้องคลักษ์นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นตัวละครสามัญนะครับก็คือชุด limited ของเลดี้ สันนรกนะครับ สำหรับชุดนี้เนี่ยมันก็จริงๆก็น่าแลกนะ ถ้าเกิดใครมี Lady สันนรกแล้วยังขาดชุด costume แบบ limited นะฮะ อันนี้มันเป็นชุดทองเลยนะ แต่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าเราจะได้แต้มครบถึง 150ไหมนะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูที่กิจกรรมอันนี้กันนะครับ กิจกรรมเปิดการ์ดนะครับ สำหรับกิจกรรมเปิดการ์ดนะครับ เราก็ต้องไปเล่นกิจกรรมก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เจ้าตั๋วใบนี้มานะครับ ก็คือการ์ดทำนายดวงชะตานะครับ การเปิดการ์ดเนี่ยครั้งแรกจะใช้2ใบ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆการเปิด1ใบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรางวัลอันนี้ก่อน สำหรับตรงที่มีคำว่าคูณ2กับคูณ3นะครับ ถ้าเกิดเราได้คูณ2แล้วเรา เลือกอย่างของผมเนี่ยผมเลือกเป็นตั๋วม่วงนะครับ ถ้าเราเปิดคูณ2ปุ๊บแล้วเปิดได้ตั๋วม่วงเนี่ยเราจะได้ตั๋วม่วงเนี่ย3ใบคูณ2นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดได้คูณ2และเปิดได้คูณ3นะครับ แล้วเราค่อยมาเปิดได้ตั๋วม่วงเนี่ยเราจะได้เป็นคูณ5นะครับ เท่ากับว่า3คูณ5ก็จะเป็น15ใบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ลุ้นเลยนะฮะว่ารอบที่เราเปิดเนี่ยมันจะได้คูณ2หรือคูณ3นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการ รอบนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นรอบนี้เนี่ยโอ้มันมีคูณ2มาด้วยไม่เอา เราสามารถ reset ได้นะครับด้วยการ reset ความต้องการ โดยที่ใช้ตั๋วเนี่ย10ใบนะครับในการ reset 1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไปหลายใบแล้ว ตั๋วจะใช้น้อยลงนะครับในการ reset นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด่านที่เราต้องเล่นนะครับในการหาตั๋ว การ์ดทำนายดวงชะตามานะครับ อันบนเนี่ยมันก็จะมีในระดับนรกปีศาจนะครับ ก็จะมีทั่วไป กับแบบยากนะครับ เราสามารถเล่นได้วันหนึ่งเนี่ย4ครั้งต่อ1วันนะครับในระดับนี้นะครับ ส่วน อีกอันนึงนะครับคือ2อันนี้เนี่ยมันจะแชร์กันนะครับ ผมเล่นอันบนสุดเนี่ยเห็นไหมครับว่า อันล่างก็จะเป็น 0/4 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกเล่นอันใดอันหนึ่งไปก่อนให้เต็ม 5 ด่าน แล้วเราก็ค่อยมาเล่นด่านล่างที่เหลือก็ได้นะครับ ส่วนเหวนักล่าอันนี้จะเป็นแบบง่ายนะครับ ก็จะเล่นได้2รอบต่อ1วันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีก2รอบต่อ1วัน เท่ากับว่าเหวนักล่าเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด4ใบนะครับ เพราะว่ามันได้แค่ใบละ1นะฮะ อย่างละ1ใบ ส่วนอันบนเนี่ยมันจะได้รอบละ2ใบนะครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ ไม่ใช่ขออภัย <laughs> มาดูที่อันนี้ถูกแล้วนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับว่าผมเล่นจบไปแล้ว ผมจะได้มาทั้งหมด22ใบนะครับ ผมก็มาเปิดตรงนี้ได้เลย พอเปิดแล้วนะครับ เราก็จะ มารับของเรามาตรงนี้ได้ก็คือเป็นการ์ดทำนายดวงชะตานะครับ เนี่ยก็จะมีเลเวลบอกอยู่ สูงสุดอยู่ที่30นะครับถ้าเกิดเราอยากได้มากกว่าเดิมนะครับอยากได้เพิ่มก็ต้องเติม379บาทนะครับเราจะได้แถวล่างทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหัวข้อของบัตรผ่านเทศกาลก็จะเหมือนกับอันบนเมื่อกี้นะครับแต่ว่าราคาจะแพงกว่าเดิมก็คือ749บาทนะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยเราจะได้เจ้าเหรียญโชคชะตามาด้วยนะครับเพิ่มนะครับเราจะไม่ใช่ว่าได้แต่การ์ดนะฮะเราได้เหรียญด้วย นี่นะฮะก็ได้เยอะอยู่ สรุปแล้วกิจกรรมนี้ก็จะคล้ายๆ raid boss นะครับก็คือเติมเงินอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับเราจะได้2อันนี่นะฮะ หลังจากที่เราไป เปิดเจ้าทำนายดวงชะตานี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกตั๋วม่วงเหมือนผมเนี่ย อาจจะเป็นเลือกเหรียญทำนายดวงชะตานะครับ พอเราได้เหรียญทำนายดวงชะตามาเสร็จแล้วเราก็มาที่หัวข้อนี้นะครับในการใช้เหรียญทำนายดวงชะตาเนี่ยในการแลกของรางวัลนะครับ การที่จะเปิด ขั้นต่อไปนะฮะก็ต้องแลกอะไรก็ได้ในหน้าแรกนะครับพอเราแลกปุ๊บมันก็จะเปิดขั้น2แล้วก็แลกขั้น2เปิดขั้น3นะครับโดยที่ขั้น3เนี่ยจะเป็นชุดคอสตูมของเลดี้แม่มดน้ำแข็งนะครับราคาประมาณ700กว่าบาทชุดนี้นะฮะที่ผมซื้อมา สายฟรีสามารถ แลกได้นะครับโดยที่จะต้องไม่เอาอ๋อไม่ใช่ต้องไม่เอาพูดผิด ผมต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณดวงดี กดทำนายดวงชะตาแล้วเนี่ยได้เหรียญเยอะก็สามารถแลกชุดได้พร้อมกับแลกพวกตั๋วม่วงทรัพยากรต่างๆได้ด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือน raid boss นะครับที่มันค่อนข้างจะตายตัวนะครับอันนี้คือลุ้นจริงๆนะครับ ส่วนขั้น4ก็จะไม่มีอะไรมากไปดูกันที่ขั้น5นะครับ ขั้น5เนี่ยอันขวาสุดเนี่ยจะเป็นหีบเลือกอาวุธประจำตัวนะฮะเนี่ยก็จะมีอาวุธประจำตัวของ แต่ละตัวเนี่ยอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าหีบนี้มันขาดอันนี้ไป ดันเต้เจ้าชายแล้วก็ดันเต้มอไซค์นะครับที่ไม่มีนะครับเนี่ย อันนี้ขาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดาบโอเมก้าก็ไม่มีด้วยโอ้โหอันนี้ไม่น่าแลกหรอกครับผมบอกเลย เพราะว่าถ้าเกิดใครที่โอเมก้ายังไม่ full เนี่ยแล้วอยากได้หีบในการเปิดอาวุธโอเมก้าอันนี้คือไม่คุ้มเลยนะครับ เวอร์จิลซิ โอ้โหไม่คุ้มอย่างแรงครับหน้า5ช่างมันครับเพราะว่าไม่มีเวอร์จิลอยู่ในกล่องแต่กล่องเก่าอ่ะมีเฉยงงไปดิ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรม ทำนายดวงชะตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนมาดูลูกเต๋าอีกสักนิดนึง นอกจากคะแนน150ที่ได้กล่องแล้วเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มอีกไหม โอ้650อ๋อ650กากเลยครับกล่องเลือกอาวุธนรก โอเค กิจกรรมทอลูกเต๋าสูงแบบดูดีสุดก็คือนี่ครับ150แต้มแลก skin แค่นั้นฮะ ต่อมาเรามาดูกันที่หัวข้อนี้กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกิลนะครับ สำหรับกิจกรรมกิลก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการทำภารกิจที่ตัวเกมกำหนดให้นะครับโดยที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะเอาภารกิจไหนก็ได้นะครับแล้วเราจะได้แต้ม อย่างกิลผมเนี่ยคนเล่นแค่ 2-3 คนก็ช่างมันครับปล่อยผ่านครับ กิลไหนคนเยอะจะได้เปรียบนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ อันที่2เป็นสะสมเติมสะสมใช้นะครับก็คือสะสมเติมเพชร 18,200 นะครับก็จะได้ของรางวัลตามที่ตัวเกมกำหนดให้นะครับนี่ ส่วนวงล้อวิญญาณนะครับก็จะเป็นกริฟฟอนนะครับ ต่อมาเป็นเติมเงินต่อเนื่องเติมเงินต่อเนื่องเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่7วันนะครับก็เติมวันละ379บาทจะได้เศษของนักสืบตำนานนะครับ5เศษต่อการเติม1วัน นะครับ วงล้อลัคกี้นะครับก็จะเป็น อาวุธของนักสืบตำนานที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะก็มีทรัพยากรธรรมดาปกตินะครับ แล้วก็กิจกรรมอันต่อมาเป็นประเมินกิลนะครับก็ทำภารกิจตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับเราก็จะรับทรัพยากรนี่นะฮะ ได้เพชรวันละ75นะครับ ในหน้านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับปกติเลย เดี๋ยวผมขอดู ร้านรูปลักษณ์สิร้านคะแนนซิว่ามีอะไรอัปเดตมาไหม ร้านคะแนนยังไม่มีอะไรอัปเดตมานะครับล่าสุดยังเป็นหมวกของดันเต้แจ็คสันอยู่นะครับ กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับกิจกรรมนะครับอ้อผมลืมบอกไปว่า มันมีชุดคอสตูมมาใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นชุดย้อมแมวดีกว่า มันคือชุดนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือชุดย้อมแมวชัดๆนะฮะ ตัวละครที่มีก็จะเป็นดันเต้ดาบปีศาจนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือดันเต้กระบองน้ำแข็งนะครับ สำหรับ ช่องทางการซื้อจะอยู่ที่หน้าเว็บนะครับ ผมลองไปดูมาละมันอยู่หน้าเว็บนะฮะ ในเกมไม่มี นี่พายุเยือกแข็งเห็นไหมฮะเนี่ย ชุดนี้คือชุดก่อนนะครับ แล้วก็มาย้อมแมวเป็นอันนี้ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นแค่สี เนี่ยจากสีไฟนะครับ กลายมาเป็น <laughs> สีน้ำแข็งนะครับ แค่นี้เลย รู้สึกว่าชุดนี้จะประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครชอบชุดสะสมชุดคอสตูมก็สามารถไปซื้อกันได้ที่หน้าเว็บเลยนะครับ ประมาณนี้ รายละเอียดในการอัปเดตวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปอัปเดตกิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ อ๋อผมแถมให้นิดนึง อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ ปกติแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยผมจะแลกเหรียญโชคชะตาเป็นหลักนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยผมต้องการกด รอบการันตีของ Alpha และ Omega ผมเลยเลือกเจ้าตั๋วม่วงอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมารายงานผลนะครับว่า หลังจากที่เราเล่น กิจกรรมนี้แล้วเลือกตั๋วม่วงอย่างเดียวเนี่ยมันจะได้กี่ใบนะครับ เพราะว่าในหน้านี้เนี่ยตั๋วม่วงมันแลกได้น้อยมากเลยนะฮะเนี่ยอันขั้นแรกก็1ใบ ขั้นที่2 2ใบ ขั้นที่3 10ใบนะครับ แล้วก็ขั้นที่4 15ใบ แต่ถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยมันจะไปไม่ถึงขั้น4มันจะอยู่ที่ประมาณขั้น3นะครับ ก็20ใบ22 24น่าจะได้ประมาณ25ใบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดผม เลือกของรางวัลที่ไม่ใช่เหรียญโชคชะตา แต่ว่าเลือกเป็นตั๋วม่วง ผมจะได้ตั๋วเนี่ยเอามากดตู้กาชากี่ใบนะครับ เดี๋ยวผมมารายงาน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน